แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็บ้าดีเดือดเหมือนคนเลือดเข้าตา แล้วอะค่ะว่าต้องดิ้นเฮือกสุดท้ายให้มันได้ให้ได้ก็
อืม อืม
ยอมทำทุกวิถีทางนะคะแล้วก็ถ้าเราดำเนินนโยบาย บ้าระห่ำขนาดนี้เนี่ยมันมันมีมันมีผลที่จะตามมาอีกเยอะมากนะคะลูกฮึดลูกสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่งมาช่วงไม่ไม่ถึงเดือนประมาณเดือนกุมภาใช่ไหมคะก
อืม ใช่ครับ
็ยังไม่ไม่ฮึดขนาดนี้ดูเสียงอ่อนดู
อืม
ดูปล่อยจอยนะคะดูยอมแล้วแต่ว่า
อืม อืม
ก็อยู่ดีๆนะคะพอ เหมือนมีใครมาดุลหลังมาผลักหลังอีกรอบนึงบอกว่าต้องทำให้ได้
อืม อืม
ก็ก็เลยมาฮึกกันอีกรอบนึงมันก็เลย
ข้อมูลที่โพสต์เมื่อวานเรื่องจะไปยืมเงินธกสเนี่ยมันจริงเหรอ
ค่ะ คอน confirm ค่ะว่าน่าจะน่าจะชัวร์แล้วค่ะว่าจะต้องยืมเงินธกสค่ะ
อ่าโครงสร้างคุณคุณไหมไปได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ยบอกได้ไหมคงบอกไม่ได้ใช่ไหม
ก็ถ้าจากแหล่งข่าวในกระทรวงค่ะ
อ่าโครงสร้างจะมาจากการทำสามตัวเอาไล่ให้ฟังมันต้องห้าแสนล้านนะคุณไหมที่ได้ข้อมูลมาเป็นยังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าดิฉันเองเนี่ยนั่งคิดแล้วก็ยังยังไม่มั่นใจว่ามันจะถึงห้าแสนล้าน ได้ยังไงนะคะแต่ว่าพอลองไปดูเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะมีการเห็นชอบกับแผนการคลังระยะปานกลางเพื่อรื้องบหกแปดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เบ่งงบหกแปดขึ้นไปอีก หนึ่งจุดห้า แสนล้านนะคะ
ใช่ครับ
จากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ยเคาะกันไว้ที่ สามจุดหก ล้านล้าน
อืม
ตอนนี้ขยายไปที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านนะคะ
อืม
โดยที่เป็นการกู้ชดเชยขาดดุลเพิ่มล้วนๆนะไม่ได้มีการตัดลดงบประมาณหรือว่าเพิ่ม รายได้ ภาษีแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
ก็กู้ไปจนถึงเต็มเพดานเลยอยู่ที่
อืม
แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะก็เท่ากับว่าตัวเลขที่จะได้จากงบหกแปดเนี่ยได้มาแค่
อืม
หนึ่งจุดห้า แสนแสนห้าเท่านั้นเองนะคะทีนี้
อืมอืม
อีกก้อนหนึ่งที่ที่ดิฉันได้มาเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีการออกงบกลางปีหกเจ็ดอีก
อืม
ก็คืองบหกเจ็ดเนี่ยตอนนี้มันยังขาดดุลได้ไม่เต็มเพดานนะคะเราก็จะกู้กันไปให้สุดเลยนะคะสุดเพดานก็จะได้เพิ่มอีกประมาณหนึ่งแสนล้านบาทนะคะ
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็คงงงๆว่าถ้ามันใช้งบปีหกเจ็ดแล้วจะข้ามไปใช้ต่อปีหกแปดได้ยังไงนะคะเขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าให้เอาไปใส่ไว้ในกองทุนไว้ก่อนเพราะว่าลักษณะของกองทุนหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ย
อืม อืม
เราสามารถที่จะใช้ข้ามปีได้ก็คือพอใส่พอใส่เงินเข้าไปปุ๊บอนุมัติงบปุ๊บเนี่ยกองทุนจะไปใช้ยังไงก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีช่องตรงนี้ที่จะไปใส่ไว้ในกองทุนประชารัฐ
อืม
ไว้ก่อนนะคะก็คือกองทุนของของบัตรประชารัฐนี่แหละค่ะเพื่อที่จะไว้แจกสำหรับคนจนซึ่งคนจนเนี่ยก็มีประมาณสิบสี่ล้านคนเนาะ
ครับ อืม
เอ่อก็แต่ว่าขาดดุลได้เพิ่มหนึ่งแสนล้านบาทก็ไม่แน่ใจว่าจะไปโอนเปลี่ยนแปลงมาจากงบกลางมาโปะตรงนี้เพิ่ม
อืม
หรือไม่อย่างไรค่ะ
อืมอืม
ก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีแต่ก็ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ
อืม
ห้าแสนล้านบาทอยู่ดีค่ะ ก็มาที่
อืม
option ที่สามนะคะ ที่จะทำไปพร้อมๆกันก็คือว่าต้องใช้เงินตามมาตรา
อืม
ยี่สิบแปด ก็คือไปกู้สถาบันการเงินของรัฐนะคะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ที่เคยจะกู้ออมสินใช่ไหมคะแต่ว่าก็ติดตัวกฎหมายของออมสินเองที่กฤษฎีกาตีความออกมาชัดเจนแล้วว่าไม่สามารถที่จะกู้ได้นะคะตอนนี้เนี่ยช่องเดียวก็เหลือก็คือเหลือธกสแต่ธกสเองเนี่ยวัตถุประสงค์เขาก็ไม่ได้เอามาใช้ในการทำอะไรก็ได้
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
นะต้องใช้เป็นสำหรับเกษตรกรเท่านั้น ก็เลยเป็นการปิ๊งไอเดียว่าจะเกิดเป็นโครงการใหม่โครงการหนึ่งชื่อเป็นโครงการ
อืม
ดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับเกษตรกรนะคะเพื่อที่จะปิดแล้วก็เอาเงินมาจากธกสเพื่อมาใช้
อืม อืม
ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ปัญหาก็คือ
อืม
จำนวนเกษตรกรที่ลงทะเบียนเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับตอนที่มีการลงทะเบียนตอนโควิดไว้เนี่ย
อืม
มันมีอยู่แค่ประมาณเจ็ดล้านห้า แปดล้านคนเท่านั้นเองนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเงินมันยังขาดอีกเยอะ
อืม
ฉะนั้นก็ก็คงต้องรอดูว่าเขาจะสามารถที่จะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้เงินเนี่ยมันครบห้าแสนล้านบาทได้ตอนแรกที่ฉันคิดว่าเขาจะเบ่งงบหกแปดมากกว่านี้ซึ่งซึ่งก็สรุปออกมาแล้วว่าใช้แค่แสนห้าจากงบหกแปดนะคะ
อืม ครับ
ก็ก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยก็ ถือว่าก็ต้องชมว่าเขาก็ไปหาสามารถที่จะคิดท่ายากท่าพิสดารมานะคะที่จะใช้
อืม อืม
ครบทุก option ที่เราเคยเสนอกับเขาไปอะไรเงี้ยปัญหาก็คือว่าเงิน
อืม
ตรงนี้สุดท้ายมันก็ยังเป็นการกู้สามต่อก็คือกู้ชดเชยขาดดุลของปีหกแปดกู้ชดเชยขาดดุลของปีหกเจ็ดเพิ่มแล้วก็เป็นการกู้จากธกสอยู่ดีนะคะห้าแสนล้านบาทตรงนี้ยังไงเนี่ยก็จะไปเป็นภาระ
อืม อืม
กับหนี้สาธารณะแล้วก็ภาระดอกเบี้ยที่ประชาชนจะต้องมาตามใช้ตามจ่ายนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันยังมีปัญหาในเรื่องของวัตถุประสงค์ของธกสอยู่อีกเล็กน้อย
อืม อืม
ว่า จะตีความยังไงเพราะว่าเขาก็เขียนไว้ว่าจะต้องเป็นไปเพื่อ
เกษตรกร
เพื่อให้ธกสเป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบทเพื่อ
อืม
ลดภาระต้นทุนค่าสินค้าเพิ่มผลิตภาพการผลิตอะไรเงี้ยของเกษตรกรเนาะอันนี้ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องบิดยังไงต้องตีความท่าไหนถึงจะให้เข้าว่าสามารถเอามาจ่ายเอามาแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตได้เช่นเดียวกันมันก็ฉันกังวลเลยว่ามันจะไปได้ต่อได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าก็เดี๋ยวเขาคงไปคิดอะไรมาได้ใหม่อะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ได้แต่ให้กำลังใจค่ะ
แต่เมื่อวานคุณศิริกัญญาเขียนดุเดือดเลยนะ อย่างกับคำในหนังเลย อะไรนะ แหกทุกนโยบายอะไรยังไงเนี่ยน้องไบร์ท
ฉีกทุกกฎแหกทุกกรอบวินัยการคลัง
จริงทุกคนใจทุกกรอบ
ฮะ
ใช่ค่ะก็คือโอ้ก็คืออืมก็จริงๆจริงๆในข้าราชการเองก็มีข้อมีความกังวลกันเยอะอยู่ในในเรื่องนี้อะค่ะแล้วเขาก็เขาก็ฝากออกมาว่าก็ช่วยหน่อยนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็บ้าดีเดือดเหมือนคนเลือดเข้าตา
อืม อืม
แล้วอะค่ะว่าต้องดิ้นเฮือกสุดท้ายให้มันได้ให้ได้ก็
อืม อืม
ยอมทำทุกวิถีทางนะคะแล้วก็ consequence เนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาในเชิงการคลังเนี่ยถ้าเราดำเนินนโยบาย บ้าระห่ำขนาดนี้เนี่ยมันมันมีมันมีผลที่จะตามมาอีกเยอะมากนะคะ
อืม อืม
โดยที่ทางทางทางรัฐบาลเองเนี่ยดูจะไม่ค่อยแยแสกับผลที่มันจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่
อืม
เอ่อก็คิดแต่จะว่าทำยังไงให้มันทำให้ได้ทำให้ได้เท่านั้นเองซ่งไอ้ไอ้ความลูกฮึดลูกสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่งมาช่วงไม่ไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองอะค่ะหลังตอนที่เอ่อมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายตอนเดือนมกราเอ่อตอน
อืมึ อืม อืม
ประมาณเดือนกุมภาใช่ไหมคะก
ใช่ครับ
็ยังไม่ไม่ฮึดขนาดนี้ดูเสียงอ่อนดู
อืม
ดูปล่อยจอยนะคะดูยอมแล้วแต่ว่า
อืม อืม
ก็อยู่ดีๆนะคะพอ เหมือนมีใครมาดุลหลังมาผลักหลังอีกรอบนึงบอกว่าต้องทำให้ได้
อืม อืม
ก็ก็เลยมาฮึกกันอีกรอบนึงมันก็เลยไม่มีความพร้อมอะไรเลยค่ะตัวระบบอะไรเองก็ยังไม่มีนะคะแล้วก็เอ่อเนี่ยรายละเอียดอะไรก็ยังไม่ไม่ชัดเจนแล้วก็เอ่อ
อืม อืม อืม
ตกลงแล้วเขาทำโครงการนี้กันไปเพื่ออะไรกันแน่ค่ะ
คุณไหมไม่เชื่อใช่ไหมวันที่สิบเมษาทุกอย่างจะชัดเจนหมด
คิดว่าถึงสิบเมษาเดี๋ยวเขาก็คงจะไปเสกอะไรขึ้นมาแต่ว่ามันก็ยังจะมีจุดที่ที่เรียกได้ว่าเอ่อมีข้อขัดแย้งมีข้อกังวลอะไรอยู่เต็มไปหมดนะวันที่สิบเมษาแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเหมือน
อืม อืม
สามสี่ ครั้งที่ผ่านมาก็คือว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยคิดไปเรื่อยๆว่าจะต้องแก้ไขปัญหาทีละเปราะยังไงค่ะแล้วก็ประชาชนก็ก็รอไปก่อนรอได้
แม้กระทั่งถึงขนาดที่คุณหมายบอกอาจจะเลื่อนอีกเหรอ
เออมีความเสี่ยงนะคะว่าจะต้องเลื่อนอีกว่ามันเสร็จทันไตรมาสสี่ได้ยังไงนะคะด้วยความพร้อมระดับนี้นะคะเอ
อืม อืม่
อซึ่งดิฉันก็คิดว่าถ้าเลื่อนมาได้กี่รอบแล้วว่าจากหนึ่งกุมภามาเป็นเอ่อไตรมาสหนึ่งมาเป็นพฤษภานะคะมาเป็นไตรมาสสี่ยังไม่ได้ระบุเดือนเดี๋ยวถ้าก็เลื่อนไปอีกสักสองสามเดือนเขาก็คงไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วเขาคงคิดว่าประชาชนก็คงชินแล้วกับโลกเลื่อนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม <chuckles>